มาฟังมุมมองของนักวิชาการการเมืองอิสระกันหน่อยนะคะ อย่างคุณแก้วสรรอติโพธิที่ยังคงมีความเชื่อนะคะว่ายังไงคุณพิธาก็น่าจะวืดเก้าอี้นายก แล้วมองไปมากกว่านั้นด้วยบอกว่าก้าวไกลเนี่ยน่าจะไม่ได้เป็นพรรคในฝั่งร่วมรัฐบาลด้วยนะ ก้าวไกลน่าจะไปเป็นฝ่ายค้าน โดยในมุมมองของคุณแก้วสรรอติโพธิบอกเลยนะคะว่าหากก้าวไกลยังชูมาตราหนึ่งหนึ่งสองยังจะมีการแก้ไขยังแสดงตัวตนแบบนี้ คนไม่ไว้วางใจให้ก้าวไกลแน่นอนแล้วมองว่าก้าวไกลนั่นแหละคงต้องไปเป็นฝ่ายค้านหลังจากนี้ แล้วมีการพูดถึงบิ๊กป้อมด้วยนะคะ บอกว่าบิ๊กป้อมเนี่ยไม่ควรจะเข้ามา จะเหลือแค่พรรคเพื่อไทยพรรคภูมิใจไทยพรรคพลังประชารัฐตั้งรัฐบาลต่อไป แต่ประเด็นที่น่าเป็นห่วงก็คือทางด้านคุณแก้วสรรบอกว่าการเป็นรัฐบาลรับภารกิจได้ยาก เพราะว่าวิกฤตเศรษฐกิจกำลังคืบมาตลอดความเป็นผู้นำมีการพูดถึงคุณเศรษฐาด้วย ว่ามองว่าคุณเศรษฐาน่าจะนำไม่ได้ต่อสถานการณ์แบบนี้ ที่จะทำให้คนเข้าใจว่าจะนำพาบ้านเมืองไปในทิศทางไหน ที่สำคัญพรรคแต่ละพรรคนำการบริหารภายในต่างๆเนี่ยมองว่าค่อนข้างอ่อนแอค่ะ
คือผมว่า ก้าวไกลคงต้องเป็นฝ่ายค้านเพราะไม่มีใครรักเขาจริง เพื่อไทยก็อึดอัดมากนะแต่ตัวเองก็ประกาศไว้เหมือนกันว่าไม่เอาลุงจะทิ้งก้าวไกลก็ไปหาได้นะก็ลุงมันยังยังอยู่แต่ถ้าถ้าลุงหายไปนะก็โอเคอันนี้ก็ ใครจะไปแปะกับใครเจรจากันตรงไหนก็ว่าไปเลยได้ไหมล่ะถ้าประชารัฐไม่มีไม่มีป้อมแล้วเนี่ยก้าวไกลไปคุยได้ไหมว่าใครจะคุยกับคุณบ้างเพราะฉะนั้น ฉากทัศน์ก็คือถ้าก้าวไกลยังชูหนึ่งหนึ่งสองแล้วเป็นตัวตนแบบนี้ผมผมก็เชื่อว่าคนคงไม่ไว้วางใจแล้วก็ ลุงป้อม อย่าทะลึ่งเป็นความเป็นผู้นำเศรษฐานี่นำไม่ได้ป๋าเปรมมาก็ไม่รู้จะไหวหรือเปล่าทักษิณมาก็ไม่รู้จะไหวไหมที่จะให้คนเขาเข้าใจว่ากำลังจะไปไหนไงทำอะไร บ้านเมืองกำลังมีคนดูแลอยู่ ที่สำคัญพรรคแต่ละพรรคเนี่ยก็อ่อนแอลงทั้งนั้นก็มีเนวินกับหนูก็ดูจะคุมได้ เจ้าของเงินเนี่ยว่ะเราเราจะมีศักยภาพต่ำกว่าปัญหาที่เกิดมากในขณะเดียวกันถ้าก้าวไกลไม่ไม่เลิกใช้ความเกลียดชังเราใช้โซเชียลมีเดียตลอดถ้าถึงขั้นตกงานกันตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับนะโซเชียลมีเดียแทงแทงแทงเข้าไปเนี่ยเป็นมวลได้นะไม่ใช่อาจจะไม่ใช่แค่เสียงเลือกแค่ คะแนนเลือกตั้งถึงขั้นปรากฏตัวเป็นเป็น follower ได้เพราะฉะนั้นมันมันโลกปัจจุบันข้างหน้าเนี่ยมันจะมีความผิดหวังให้ผู้คนเยอะ โดยเฉพาะหนุ่มสาวแล้วถ้าตกงานกันไม้ไว้ปวงอีกเนี่ยพวกคนชั้นกลางร่วงพลอยพลอยพลอยลงไปเนี่ยข้างบนก็ไร้ความสามารถแล้วก็ หมาอีกสมมติไม่น่านับถือวางใจไม่ได้ในตรงนั้นน่ะความเกลียดชังจะจะแรงขึ้นมีบทบาทมากขึ้นนี่คือสิ่งที่น่ากลัวสำหรับประเทศมันไม่หายไปไหนหรอกมันมันภารกิจมันไม่ใช่ชนะก้าวไกลหรือชนะใครชนะใครภารกิจคือหลุดจากความเกลียดชังได้หรือไม่มีความหวังให้ผู้คนได้หรือไม่แล้วโซเชียลมีเดียเนี่ยจะเป็นตัวซึ่งโอ้ จัดตั้งได้
ทีนี้คำสัมภาษณ์ถ้าคุณผู้ชมฟังเมื่อสักครู่เนี่ยทางด้านของคุณแก้วสรรบอกเลยว่าคุณเศรษฐาน่าจะมาเป็นผู้นำไม่ได้เนี่ยนะคะก็ถามต่อว่าแล้วในมุมของคุณแก้วสรรใครล่ะจะเข้ามารับมือสถานการณ์บ้านเมืองข้างหน้าได้ค่ะ
ไม่รู้นะผมว่า พวกคุณถ้าคุณจะผสมกันในรัฐบาลเนี่ยในสถานการณ์แบบนี้ พวกคุณต้องสามารถ ร่วมกันคิดได้จริงๆว่ามีความหวังอะไรที่จะให้ ชาวบ้านได้ แล้วทำให้ชาวบ้านเห็นบอกเออกูกำลังทำงาน ไปทางนี้ในส่วนทุจริตเรื่องต่างๆมึงก็อย่าให้จับได้แล้วกัน
นี่นะคะในมุมของคุณแก้วสรรก็บอกว่าถ้าเป็นรัฐบาลผสมในสถานการณ์แบบนี้ก็ต้องร่วมคิดกันให้ได้จริงๆว่าจะมีความหวังอะไรให้กับชาวบ้านได้บ้างแล้วก็ต้องแสดงให้เห็นว่ารัฐบาลทำงานเพื่อการนี้ค่ะ